สวัสดีครับ สวัสดียามเย็นครับ อยู่กับช่องกอเก่งเกิดมาซ่อมนะฮะ ประกอบเสร็จเรียบร้อยนะครับ ผมเช็คปรับตั้งวาล์วนะฮะ เดี๋ยวแล้วก็ล้างท่อร่วมไอดีนะครับ ลวงลวงแซะแซะแคะแคะแต่ข้างในก็ยังมีอยู่นะ เพราะว่ามันจะอยู่บนบ่าวาล์วนะครับ มันอยู่เออมันจะอยู่บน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 วาล์วนะ มันจะเกาะอยู่ที่ตัวแกนวาล์วอ่ะ เนี่ยวะ เนี่ยครับ มันจะมีอยู่ข้างในบ้างนะครับ อันนี้ก็ล้วงมาทุกรูแล้วนะครับ โบโล่งโจ้งตอนแรก รูเหลือรูนิดเดียวเองนะ ผมไม่ได้ถ่ายดูเลย อ่า ตัวนี้ก็ประกอบเสร็จหมดแล้ว ตั้งวาล์วอ่าไอดีหมดเลยนะครับ ทั้งแนวเลยนะฮะ อ่า มันยันง่ายเพราะว่า มีผลเหมือนกันนะครับเขม่าเนี่ยที่มันไปเกาะเป็นก้อนแล้วก็เหมือนกับอ่ามีเศษของพวกอ่าเขม่าไอเสียนะครับ มันก็คล้ายๆการบดวาล์วโดยอัตโนมัติไปในตัวนะฮะ ก็เลยทำให้วาล์วชิดนะครับ ระยะห่างวาล์วไม่ได้ก็ปรับตั้งเรียบร้อยแล้วนะฮะ ก็คือขึ้นเครื่องขึ้นแท่นแล้วก็ปาดข้างในออกนะครับ ปาดข้างในออกอ่าอันนี้ก็ที่แคะออกมา <laughs> เนี่ยด้ามไขควง ด้ามไขควงอันนึงก็ดูก่อนไปเริ่มเลย แต่ละรูนี่สุดยอดเลยเหนียวๆนะครับ นี่คราบเขม่าไอเสียนะ ผสมกับไอน้ำมันเครื่องนะครับ แคะแงะออกมาโอ้เละเทะหมดมือดำปีเลย แล้วก็ตัวท่อไอดีก็ล้างหมดแล้วนะครับท่อไอดีล้างหมดแล้วนะครับท่อไอดีล้างหมดแล้วมืดมองไม่เห็น แล้วก็เดี๋ยวให้ประกอบครับ เปลี่ยนกรองโซล่าด้วยอีกหนึ่งลูกนะฮะดำเหมือนกันกรองโซล่าก็ เออ เดินคนอยู่คนละมุมสองมุมเลยก็เปลี่ยนใหม่นะครับ ส่วน ส่วนซีล เดี๋ยวเปลี่ยนซีลแล้วก็ประกอบสายพงสายพาน timing เสร็จแล้วก็ไล่ประกอบแล้วนะ ก็เหลือแค่ลิ้นเร่งกับตัว อี จี อาร์ ผมยังไม่ได้ล้างครับ ลืม <laughs> ลืมล้าง มือเลอะทั้งวันเลยวันนี้ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ ล้างก่อน